ขณะที่ Rick คนอื่นๆหน้าเริ่มเหี่ยวย่นตามวัย แต่ทำไม Rick Prime นั้นถึงเป็น Rick เพียงคนเดียวที่ดูไม่แก่ลงเลย แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบหลายร้อยปีแล้วก็ตาม คลิปนี้มีคำตอบครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยแหละครับ เอาจริงๆคิดว่าหลายคนน่าจะไม่ทันสังเกตกันนะครับว่าตัวร้ายตลอดกาลอย่าง Rick Prime ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกที่มาตามตัว Rick สี่หนึ่งสามเจ็ดไปร่วมขบวนการครองจักรวาลด้วยกันเนี่ยไอ้หมอนี่มันยังดูหนุ่มอยู่เลยวัยดูไล่เลี่ยกับ Rick ของเรามากๆแต่แต่ว่าพอเวลาผ่านไปปุ๊บ Rick ทุกคนที่อายุเจ็ดสิบก็ดูเริ่มจะโรยราหน้าเริ่มเหี่ยวตามวัยแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่โผล่มากี่รอบไม่ว่าจะกี่ครั้งหน้าก็จะยังเต่งตึงทุกรอบและเรากำลังหมายถึง Rick Prime จอมวายร้ายตัวเอของเรื่องริกกับมอร์ตี้นั่นเองครับและไอ้ประเด็นนี้แหละมันก็เลยทำให้ตอนนี้เราเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตั้งแต่แรกที่มาหา Rick วัยหนุ่มไอ้เจ้า Rick Prime มันอายุอาจจะอยู่นานกว่านั้นหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วก็ได้นะครับแต่ตรงนั้นยังไม่ใช่ประเด็นหลักสักเท่าไหร่เรามาว่ากันเรื่องที่ Rick Prime ทำไมถึงเป็น Rick คนเดียวที่ดูไม่แก่กันดีกว่าครับก่อนอื่นเรามาว่าเรื่องความแก่ของ Rick ทุกคนกันก่อนดีกว่าคือ rick sanchez ในทุกๆจักรวาลเนี่ยเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลของตัวเองก็จริงนะครับอันเนี้ยไม่ขอพูดถึงเรื่องที่ทำไมเขาถึงฉลาดที่สุดกันก็แล้วกันเนอะคือ Rick แต่ละคนน่ะฉลาดจริงทำได้ทุกอย่างแต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะแก่ไม่ได้นะครับเราเคยเห็นมาหลายรอบแล้วว่า Rick แก่เป็นยังไงที่ชัดที่สุดก็เห็นจะเป็นเฟียโฮริกหรือ Rick ที่โผล่มาในจิตใจของมอร์ตี้ในตอนหลุมโพรงนั่นแหละโอ้โหอันเนี้ยคือหนักเลยตาริกแกต้องฉีดเซรุ่มเพื่อยื้อให้ตัวเองกลับมาเป็น Rick ที่ไม่ได้โทรมขนาดนั้นอีกถึงขนาดต้องใส่วิกเลยคิดดูตรงเนี้ยบ่งบอกว่า Rick ของเรานั้นแม้จะฉลาดมากๆแต่ก็แก่ได้เหมือนคนปกตินั่นแหละไม่ได้เป็นอมตะแต่อย่างใดซึ่งเราเชื่อว่าจะต้องมีคนถามเราแน่ๆเลยว่าทำไม Rick ถึงไม่ใช้ปฏิบัติการฟีนิกซ์ย้ายร่างตัวเองไปสู่ร่าง Rick ที่หนุ่มกว่าวัยรุ่นกว่าใช่ไหมอันที่จริงคำตอบคือทำได้ครับทำได้แบบชิวๆด้วยแต่เขาเลือกจะไม่ทำเพราะปฏิบัติการฟีนิกซ์นั้นมันมีผลข้างเคียงมากมายที่อันตรายรอเราอยู่ซึ่งเราเคยเห็นมาแล้วว่าการโคลนนิ่งตัวเองและถ่ายโอนจิตสำนึกไปยังอีกร่างที่เป็นร่างของ Rick โรคจิตหรือพวก Rick วัยเด็กหรือวัยหนุ่มที่อยู่ในวัยที่กำลังฮอร์โมนพลุ่งพล่านเนี่ยมันส่งผลให้จิตใต้สำนึกของ Rick ตัวหลักถูกกลืนกินยิ่งอยู่นานยิ่งถูกกลืนเหมือนกรณีของไทนี่ริกหรือ Rick รุ่นจิ๋วนั่นแหละสรุปแล้วนะครับคือ Rick ทำไมถึงไม่ใช้ปฏิบัติการฟีนิกซ์ย้ายร่างไปเลยล่ะคำตอบคือทำได้ง่ายๆเลยแค่ย้ายจิตไปอีกร่างหนึ่งอะแต่ทำไม่ได้ครับเพราะถ้าย้ายตัวเองไปสู่ร่างที่อ่อนเยาว์กว่าก็จะต้องเสี่ยงถูกริกร่างนั้นกลืนกินได้มากกว่าด้วยเหตุผลทางด้านอารมณ์กับฮอร์โมนวัยหนุ่มสาวที่ส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกด้วยแถมไม่ได้อยู่ได้ถาวรด้วยนะครับอยู่ได้แค่ไม่นานยิ่งอยู่นานยิ่งถูกกลืนกินนั่นเองและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่าริกเนี่ยถึงตัดสินใจจะอยู่อย่างแก่ชราไปแบบนี้ไม่ใช่ว่าย้อนวัยไม่ได้ทำได้ครับแต่เลือกจะไม่ทำเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาสำรวจสภาพจิตใจของเหล่าริกไปพร้อมกันบ้างดีกว่า อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเขาแก่มากกว่า Rick Prime ขนาดนี้ อันที่จริง Rick Prime นั้นถึงจะเป็นวายร้ายนะครับ แต่พี่แกดูจะมีสุขภาพจิตไม่แย่เท่ากับริกทุกคน ส่วนหนึ่งเพราะเขามีพลัง Healing Factor เป็นของตัวเองด้วย เพราะงั้นการจะกังวลเรื่องความชราตัดทิ้งไปได้เลยครับ แถมสิ่งที่หมอนี่ต้องแบกรับกับผลกระทบในหลาย ๆ เรื่องจนกลายเป็นความอาภัพในชีวิตของเหล่าริกทุกคนเนี่ย Rick Prime ก็ดูจะมีภาระตรงนี้ไม่หนักเท่ากับริกคนอื่นๆ โดยเฉพาะริก สี่หนึ่งสามเจ็ด ที่ต้องแบกความแค้นและความล้มเหลวเอาไว้หลายสิบปี จากเหตุการณ์ที่ลูกเมียถูก Rick Prime ลอบวางระเบิดนั่นแหละ และเมื่อเราเต็มไปด้วยเรื่องค้างคาใจที่ไม่มีวันสะสางได้ นานวันเข้าความรู้สึกเหล่านี้ก็จะเริ่มกัดกินตัวเรา อายุก็จะเริ่มสั้นลง ปัญหาสุขภาพเริ่มจะถามหา โดยเฉพาะสภาพจิตใจที่มีแต่จะย่ำแย่ลงทุกทีเนี่ยและทางออกเดียวที่จะทำให้หลาย ๆ อย่างมันดีขึ้น ถึงจะเป็นแค่ชั่วขณะก็เถอะ ก็คือต้องหันไปพึ่งสิ่งที่ทำให้ร่างกายแย่ลง อย่างพวกแอลกอฮอล์หรืออะไรที่ไม่ดีต่าง ๆ นะครับ ซึ่งริกสี่หนึ่งสามเจ็ดเองอย่างที่เรารู้กัน เปิดตอนมาตอนแรกเนี่ย ตาแกก็ติดเหล้าหนักมาก ๆ อยู่แล้ว ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลและดู make sense มาก ๆ ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เพราะในมุมคนที่เพิ่งเสียภรรยาและครอบครัวไป สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการหนีปัญหานั่นเองและที่ต้องติดเหล้าแบบนี้ เขาทำทุกอย่างเพื่อกลบความเศร้าจากความสูญเสีย เหมือนริกคนอื่นๆ ที่ไดแอนก็ถูกลบไปเหมือนกันนั่นเองครับ คือพอรู้แบบนี้ปุ๊บ จะเห็นริกแก่ลงแก่ลงหน้าเหี่ยวย่นเกินกว่าวัย ก็คงไม่แปลกนะครับขณะเดียวกันไอ้ตัวต้นเรื่องกลับไม่ต้องมาแบกอะไรพวกนี้ไว้เลย ไอ้หมอเนี่ยมันไร้พันธะ มีเป้าหมายของตัวเองชัดเจน ไม่ต้องมาจมปลักกับความเศร้าใดๆ ได้ใช้ชีวิตได้ออกทำตามภารกิจของตัวเองอย่างเต็มที่ เราก็เลยไม่เคยได้เห็น Rick Prime มีอาการติดเหล้าแต่อย่างใด ไม่มีแม้แต่สูบบุหรี่หรืออะไรด้วยซ้ำ ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นตัวร้ายที่ clean มากๆ clean ซะจนไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นตัวร้ายด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้ Rick Prime กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดวายร้ายในโลกแอนิเมชันที่เก่งกาจที่สุดแล้วนั่นเองแหละครับ และนอกเหนือจากสุขภาพจิตของ Rick Prime ที่ดีมากๆแล้วเนี่ย พลัง Healing Factor ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหลักๆที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Rick Prime นั้นเป็นริกคนเดียวที่ดูไม่แก่ลงเลย พลังการรักษาตัวเองที่เราเห็นนั้นมันโคตรจะเทพเลยนะครับ คือโดนบึ้ม โดนแทง โดนยิง ไม่มีผลอะไรกับพี่แกทั้งนั้น ถ้าเกิดมีอะไรเสียหายไป สักพักเซลล์ต่างๆ ก็จะเริ่มสร้างขึ้นมาใหม่ ย้อนกลับมาใสกิ๊กเหมือนเดิม ซึ่งเทคโนโลยี Healing Factor เนี่ย นอกจากจะฟื้นฟูร่างกายให้ Rick Prime แล้ว มันก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เขายังดูหนุ่มแบบนี้ไปตลอด ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานกี่ปีแล้วก็ตาม คือเรียกว่าผ่านไปหลายปีแล้ว ริกทุกคนก็แก่ลงแก่ลงเรื่อยๆ หน้าเหี่ยวย่น แต่พี่แกที่มีพลัง Healing Factor เนี่ย หน้ายังเต่งตึง ไม่แก่ลงเลยนั่นแหละ คือเรียกว่าเนื้อหนังถูกทำลายเหรอ ก็สร้างใหม่ เซลล์กำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ ก็แค่เนรมิตมันขึ้นมา หรืออะไรต่างๆในร่างกายที่ชำรุด ก็แค่สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลา นี่คือพลังที่โกงมากๆของไวรัสตัวนี้ครับ feel แบบเป็นวูล์ฟเวอรีนที่มีพลัง Healing Factor กึ่งๆอมตะ แต่ดันฉลาดกว่าหลายร้อยเท่า ใช่ครับ เก่ง feel นั้นเลย โดยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นริกมีการดัดแปลงร่างกายตัวเองหลายคนเลย ริกของเราก็ดัดแปลงร่างกายไปครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้ว แต่แม้ว่าเหล่าริกจะดัดแปลงร่างกายเยอะแยะขนาดไหนเนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นมีริกคนไหนที่มีพลัง Healing Factor แบบนี้เลยสักคน ซึ่งมันเป็นพลังที่เฉพาะตัวมากๆ และก็คงเป็นเหตุผลหลักให้พี่แกเป็นริกคนเดียวที่ไม่เคยแก่จนกลายเป็นดีไซน์ของริกที่แตกต่างจากริกคนอื่นๆ นอกเหนือจากทรงผมไซไฟกับชุดตะลุยอวกาศสุดเท่นะครับ แต่ถ้าว่าคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะสงสัยกันในช่วงท้ายของตอน Unmortican คือแล้วในเมื่อ Rick Prime นั้นมีพลัง Healing Factor รักษาตัวเองได้ฉับพลันแบบเนี้ยก็น่าสนใจมากๆว่าทำไมพี่แกถึงมาแพ้ Evil Morty กับ Rick และปล่อยให้ถูกซ้อมอย่างหนักหน่วงแบบนี้ล่ะ จริงๆ Evil Morty ก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะ ว่าการจะล้ม Rick Prime ก็คงต้องทำลาย Healing Factor ของมันนั้นให้ได้ซะก่อน ซึ่งสุดท้ายมันก็ทำได้จริงๆ และนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของวายร้ายตลอดกาลของ Rick สี่หนึ่งสามเจ็ด อย่าง Rick Prime นั่นเอง จริงๆมันมีอีกมุมหนึ่งให้ชวนคิดได้อยู่เหมือนกันนะครับ คือจะเป็นไปได้ไหมว่า Rick Prime จะยอมรับความพ่ายแพ้เอง หลังจากผ่านชีวิตวัยหนุ่มไม่แก่ลงเลยมาอย่างยาวนาน feel แบบงานของฉันจบลงแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ก็เลยยอมรับชะตากรรม แต่ที่จริงการปล่อยให้ตัวเองตายก็คือหนึ่งในแผนที่ทำให้ริกสี่หนึ่งสามเจ็ดต้องเจ็บปวดไปตลอดกาลอยู่แล้วนะครับ คือเราเห็นผลกระทบเลย พอไอ้เจ้า Rick Prime มันตายไปปุ๊บ Rick สี่หนึ่งสามเจ็ดเคว้งคว้าง ลอย เมอ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ซึ่งนั่นแหละเป็นหนึ่งในแผนการที่สุดยอดของวายร้ายตัวนี้นั่นเองครับ แต่จริงๆอันนี้มันก็น่าคิดนะครับ เพราะพอเราลองมาคิดๆดูแล้วเนี่ยระดับ Rick Prime คิดว่าไม่น่าจะยอมปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพนั้นได้หรอก การยอมรับความพ่ายแพ้ทั้งที่ตัวเองมีโอกาสชนะเนี่ยมันดูจะไม่ใช่นิสัยของพี่แกเลย แถมเป้าหมายในการยึดครอง multiverse ก็ยังไม่สำเร็จด้วย Evil Morty ยังดูจะนำหน้าไปกว่าแกเยอะเลย เพราะงั้นนะครับเราคิดว่า Rick Prime ไม่น่าจะยอมรับความพ่ายแพ้นะ แต่พี่แกแพ้ Evil Morty จริงๆ ตรงเนี้ยตายจริงหรือตายหลอกก็ไม่รู้แหละ แต่คนที่พยายามอย่างถึงที่สุดให้ตัวเองไม่ตาย ถึงขนาดจะไม่ยอมแก่ลงเลยแบบเขาเนี่ยไม่น่าจะมายอมแพ้ใครง่ายๆนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่พยายามโน้มน้าว Evil Morty ให้มาร่วมมือกันหรอก จนสุดท้ายก็เรียบร้อย ปิดตำนานของจอมวายร้ายลงในที่สุดอ่ะทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วว่า Rick Prime นั้นเป็นริกคนเดียวที่มีพลัง Healing Factor โดยไม่ต้องสนใจปฏิบัติการฟีนิกซ์ที่เสี่ยงให้จิตถูกยึดเลย แล้วคำถามคือทำไม Rick Prime ถึงต้องสร้างพลังนี้ขึ้นมาที่มีกลไกช่วยให้ร่างกายของเขาไม่เหี่ยวไม่แก่ลง กลายมาเป็นริกที่มีชีวิตยืนยาวอมตะแบบนี้ด้วย เหตุผลที่ Rick Prime ต้องทำให้ตัวเองไม่แก่ลงเนี่ยเรียกว่ามีอะไรรองรับเยอะแยะมากมายเลยแหละครับ คือเราต่างรู้ว่า Rick Prime นั้นเป็นริกโรคจิตที่มีอาการหลงตัวเองแบบขั้นสุดใช่ไหม เขาพยายามทำให้ตัวเองปึงปังอยู่เสมอ เพื่อโชว์ให้เห็นว่าตัวเขาคือริกที่ริกที่สุด และริกทุกคนต่างก็เป็นฝุ่นเป็นไรที่ด้อยกว่าเขา ไม่ได้อยู่ในสายตาพี่แกเลย ยิ่งบวกกับนิสัยที่เย่อหยิ่ง อีโก้จัดโลกหมุนรอบตัวเองแบบนี้ด้วย ก็ไม่แปลกใจที่ตัวเขาจะเกลียดตัวเองในเวอร์ชั่นที่แก่หนังเหี่ยว ดูไร้อำนาจนะครับ ก็เลยกลบจุดด้อยตรงนั้น ด้วยการทำให้ตัวเองไม่แก่ลงมันซะเลย Rick Prime นั้นได้ชื่อว่าเป็นริกที่ริกที่สุดหลังจากมีการเปิดตัวมาเพราะก่อนหน้านี้เราคิดว่าริก สี่หนึ่งสามเจ็ด ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็น The Rickest Rick มาโดยตลอดใช่ไหมครับตรงเนี้ยมีทฤษฎีของแฟนๆที่น่าสนใจด้วยที่บอกว่า Rick Prime ที่เย่อหยิ่งหลงตัวเองและเหมือนจะไม่สนใจใครเนี่ยแต่อันที่จริงแล้วพี่แกนั้นสนที่สุดเลยถึงขนาดตามติดชีวิตของริกสี่หนึ่งสามเจ็ดที่เกือบจะเป็นริกที่ริกที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเจ๋งกว่าเขาอีกแล้วซึ่งไอ้ความซึนถ้าเป็นไม่สนใจแต่จริงๆสนใจเขาที่สุดเลยเนี่ยเป็นการแซงทำของพวกหลงตัวเองในทางจิตวิทยานะครับ feel แบบแกจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่สนใจแกอยู่แล้วแต่จริงๆไอ้คำว่าช่างมันน่ะเป็นคำที่ใช้หลอกตัวเองเฉยๆจริงๆเนี่ยฉันเนี่ยจ้องแกอยู่ตลอดเลยต่างหากอันนี้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ของอาการของโรคนี้เลยนะครับส่วนในแง่มุมของเรื่องมันก็จะสื่อได้เหมือนกันว่าถ้า Rick Prime ไม่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการส่องชีวิตของริกสี่หนึ่งสามเจ็ดหรือริกคนอื่นๆที่เข้าใกล้ความเป็นริกที่ริกที่สุดเนี่ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าเหล่าริกพวกนั้นไปขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นการสร้างกับดักที่ซับซ้อนเพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นการปกปิดตัวตนหลอกให้ริกทุกคนหัวหมุนเล่นๆเห็นได้ชัดเลยว่า Rick Prime นั้นมันใช้เวลาทั้งหมดของตัวเองยั่วให้ริกคนอื่นๆดูด้อยค่ากว่าโดยการทุ่มแรงสร้างกับดักนู่นนี่และเสียเวลาไปกับการเฝ้าตามติดชีวิตของริกคนอื่นๆคอยเยาะเย้ยพวกเขาพลางคิดแผนที่จะออกไปพูดจักรวาลไปด้วยแต่ยังไม่สำเร็จนั่นเองและถ้าทฤษฎีมันเป็นไปตามแบบที่เราบอกแบบนั้นจริงนะครับในทางเทคนิคเขายิ่งต้องส่องริกสี่หนึ่งสามเจ็ดมากกว่าใครๆเพราะริกคนนี้คือริกที่เกือบจะริกที่สุดตาริกของเราแกเลยเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ Rick Prime หมายหัวมาตลอดนั่นเองซึ่งคำพูดที่ Rick Prime พูดกับริกสี่หนึ่งสามเจ็ดอย่างการยั่วเรื่องไดแอนหรือจะเป็นการกระทำที่เรียกว่าชั่วช้าเร็วทรามากๆอย่างการลบไดแอนออกจากทุกมิติความเป็นจริงเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าพี่แกต้องการทำร้ายริกสี่หนึ่งสามเจ็ดในแง่จิตใจให้ได้มากที่สุดซึ่งจะเป็นการถีบตัวเองขึ้นมาให้ดูสูงส่งขณะที่ก็เหยียบคนอื่นให้จมดินเช่นกันคือเรียกว่าเป็นอีโก้ที่มันสูงมากๆสูงเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปโดยอาการจะยอมรับว่ามีริกที่เกือบจะริกที่สุดโผล่มาแถมยังเป็นริกที่เคยปฏิเสธจะเข้าร่วมกับเขาเมื่อหลายสิบปีก่อนอีกมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่สุดจอมวายร้ายคนนี้ก็เลยหมกมุ่นที่จะบ่อนทำลายชีวิตของริกเราให้จมปลักกับความเศร้าโดยที่ก็ไม่ยอมรับว่าเขากำลังสนใจริกสี่หนึ่งสามเจ็ดที่สุดเลยและไอ้ที่เราว่ามานี่แหละมันคืออาการของโรคหลงตัวเองแบบชัดๆเพราะงั้นไอคนที่อาการหนักแบบนี้จะยอมรับว่าตัวเองแก่ลงมันก็ไม่แปลกนะครับพลัง Healing Factor จึงเป็นพลังที่เป็น signature ของตัวละครนี้โดยจะเต็มไปด้วยนัยยะแฝงมากมายที่ชี้ชัดว่าทำไม Rick Prime ถึงเป็นคนที่มีพลังนี้เพราะว่าเขาคือริกที่ริกที่สุดนั่นเองแหละครับ และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลที่เราว่ามาเนี่ยสรุปได้เลยว่า Rick Prime นั้นเป็นริกที่ริกที่สุดของจริงในเรื่อง เขาทั้งฉลาดกว่า แกร่งกว่า และเห็นได้ชัดเรื่องอายุที่เขาจะอยู่ยงคงกระพันไปแบบนี้ตลอดกาลถ้าไม่ถูกอีวิลมอร์ตี้ล้มลงไปซะก่อนนะครับ แถมตายจริงไหมก็ไม่รู้ แต่ส่วนตัวเราว่าอาจจะไม่ได้ตายจริงก็ได้นะ ตัวละครเนี่ยมันสามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ อยู่ที่จังหวะว่าจะกลับมาตอนไหนนั่นแหละ อย่าลืมนะครับ ไม่เห็นศพก็ไม่มีอะไรยืนยันได้ทั้งนั้น และนี่ก็คือทั้งหมดของข้อมูลในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่ต้องการกันนะ และว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยสนุกๆกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้และเกร็ดน่ารู้ แบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ